เอกนิษฐ์ปัญญาเท่มากผมชอบมากหน้าเพจของอุระวะเลสทีมแชมป์
อืม
แล้วก็
เอเชียนะ
AFC แชมเปี้ยนลีกถ้า
คือ
ครับ
ไปแล้วปรับตัวพูดภาษาญี่ปุ่นได้เรียนรู้จาก culture แล้วหา partner เล่นได้ไปได้เร็ว
เหมือนพี่เจอ่ะ ถ้าเกิดไปไม่ได้เล่นเนี่ยมันก็เท่าเดิม
อืม
ครับ
แต่ถ้าไปได้เล่นเนี่ยชื่อเสียงก็กลับมาเรื่อยๆ
มันมาอีกมันมาได้อีก
อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะพี่จุน
ใช่พี่เชื่อว่าน้องทำได้
อัปเดตเรื่องของดิวหน่อยวันนี้มีการเปิดตัวนะครับเอกนิษฐ์ปัญญาเท่มากผมชอบมากหน้าเพจของอุระวะเลส
อืม
เปิดเลยนะ
เปิด
อุระวะนี่มันคือทีมแบบ ก็คือเขาถ้าเป็นแฟนบอลอุระวะเองเนี่ย เขาคิดตัวเองเขาคือเบอร์หนึ่ง
ครับ
ถึงแม้ว่าได้แชมป์เจลีกน้อยนะแต่เป็นแชมป์เอเชียเยอะไง
นี่แชมป์เอเชียนะนี่ไป
แชมป์เอเชียปีล่าสุด
ใช่
อยู่แชมป์ทีมแชมป์เอเชียนะ
แล้วก็
AFC แชมเปี้ยนลีก
คือการไปของบุ๊กเนี่ยเขาไม่ได้ไปด้วยการที่แบบโค้ชไม่รู้จักนะเพราะบุ๊กเคยไปซ้อมมาแล้วไป
โค้ชเลือก
อืม
กัน3คนเตอร์เท่บุ๊ก
ครับ
แล้วก็จากการฝึกซ้อมก็เห็นผมเห็นตั้งแต่วันฝึกซ้อมมาแหละผมไปอยู่กับน้องมาบุ๊กเป็นคนที่มีความแตกต่างเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ เล่นเจลีกต้องหูตาไวและตำแหน่งของบุ๊กมันคือตำแหน่งที่เจลีกขาดนะพี่จุน
อืม
ใช่
เจลีกเขาจะมีนักเตะหุ่นยนต์เยอะละ
อืมหมด
อ่า
แต่คนที่จะกล้า
งาน
สร้างสรรค์
create สร้างสรรค์เนี่ยไม่ค่อยมี
อ่า ครับ
ซึ่งอุระวะเนี่ยมีนักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกอะ ในทีมนะ
อืม
มีอยู่2คน คือเบอร์ 25ชื่อไคโตะยาซุย
อ๋อ อ่า
มันจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่หุ่นยนต์
อ่า
วิ่งอย่างเดียวไม่ค่อยมีทักษะอะไรมากแล้วก็มีโคอิซึมิเก่งแต่เจ็บบ่อย
ครับ
เขาก็เลยอยากเสริมตรงนี้แล้วบุ๊กก็ไปอุ่นเครื่องก็ทำได้ดีแหละ
อืม อืม
แล้วก็โค้ชสกอร์ซ่าก็เรียกบุ๊กมาคุยหลังจากวันสุดท้ายที่ซ้อมอ่ะผมว่าแปลกๆแล้วเพราะว่าคนอื่นไม่ได้ไปคุยเลยเขาเรียกคุยบุ๊กคน
อืม
อืม
เดียวแล้วว่าเฮ้ย pre-season กับเมืองทองเมื่อไหร่รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะเอกนิษฐ์
อืม
มีโอกาสน่าจะได้ร่วมงานกัน
อืม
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 แล้วมันก็เกิดขึ้นในดีลนี้แล้วบุ๊กเองก็อยากไปเพราะบุ๊กบอกเลยว่า
ครับ
คือนี่มันเป็นความฝันนะอย่างที่บอกว่า อย่างตัวบุ๊กเองเกิดมาจากคือฟุตบอลแบบภูมิภาคนะพี่จุน
อืม
ใช่ครับเชียงราย
ตั้งแต่เชียงรายทีทรงที
ครับ
เรียนเชียงใหม่
สี่นะ
ใช่ใช่
อะไรฮะ
บุ๊กอะแล้วพอมาอยู่เมืองทองแล้วได้ไปฝึกซ้อมตรงนั้นไอ้วันที่ฝึกซ้อมที่อุระวะวันแรกอะ
สนามซ้อม
ที่ไปเจอพวกนักเตะต่างชาตินักเตะ
ไบรอันลินเซ่นนะ
บุ๊กไปเล่นกับซากาอิ
อืม
เดินมาบอกพี่
อ่า บอลโลกอ่ะ
ก็ได้ไปเล่นสัญญายืมตัว6เดือนพร้อมออปชั่นซื้อขาด
ครับ โอ้
แต่ก็ไม่ง่ายผมบอกก่อนเลยว่ามันยากเพราะมันไปในช่วง ฤดูกาลเจลีกเขากำลังแข่งด้วย
ครับ
อืม
แล้วฟุตบอลไทยเนี่ย
พักพอดี
ไอ้เรื่องตอนสโมสรเนี่ยในลีกเนี่ยไปเนี่ยมันยังต้องปรับเรื่องความฟิตไปกันนะถ้าดูเช็คนะ
อือฮึ ครับใช่ครับ อือฮึเขา test
กว่าจะปรับอ่ะ
ครึ่งปีนะ
เช็ค
ครับ
กว่าจะได้
ครึ่งปียังไม่ได้นี่เลยนะ
ใช้ครึ่งปีกว่าจะได้ลงเต็มๆ
เออ
อือฮึ
บุ๊กก็ต้องปรับจุดนั้นและยิ่งตอนนี้มันไม่ได้มีแมตช์ให้แข่ง
ครับ
อืม
แต่ตัวบุ๊กเองเขาซ้อมอยู่ทุกวัน
อืม
ครับ
แต่ก็ไปนะพี่จุนสู้
ครับถามโค้ชจุนอ่ะในมุมโค้ชจุนเคยได้
คือ ครับ ร่วมงานกับน้อง
คุมน้อง
เป็นไงบ้าง
คือบุ๊กเองเป็นสายเทคนิคนะครับเล่น invert เล่น
อ่า
wing ตัดในแล้วก็เป็นตัว
ครับ
finishing ที่แม่น
อืม
นะยิงบอลดีแต่ความมั่นใจหลังจากอาการบาดเจ็บอ่ะ
เออ
คือตอนอยู่คนนิชิโนะเคยเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเขาทำนายไว้เลยว่าทั้งเช็คทั้งบุ๊กเนี่ยคือไปแน่ในเจลีกด้วยสไตล์การเล่นด้วยบุคลิกเขา
เป็นไง ไปแน่ เออ อ่า อ่า
แต่พออาการบาดเจ็บเขาอะเขาไปต้องโดนยืมตัวไปอยู่เชียงใหม่ไปเรียก
อืม
เออ
ฟอร์มนะเชียงรายขายมาให้เมืองทองอะไรเงี้ย
ก็ต้องมาปรับระบบแล้วก็ไปเบียดอีก
ใช่ แล้วล่าสุดพี่ก็ไปอุ่นเครื่องกับเมืองทองพี่ก็คุยกับน้องแหละว่าก็เห็นว่าเออเฮ้ยแล้วไปเมื่อไหร่เงี้ยตอนนี้เขาบอกว่าฟิตร่างกายแล้วเราก็พร้อมแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาติดเรื่องวีซ่าตอนนั้น
เป็นไง เออ วีซ่าการทำงาน
ใช่ครับ
ตอนนี้เอกสารครบหมดแล้วเดี๋ยว
อืม
พอ
จะเดินทางไปปลายเดือนกรกฎาคม
อืม
น่าจะ27 28เนี่ย
คือสไตล์
โอ้
เดี๋ยวรอ
การเล่นที่บอกมันเหมาะสไตล์การเล่นการยืน
ครับ
half turn การพลิกการเปลี่ยน
เออ
speed จังหวะและบุ๊กเองระบบหายใจดีเกม advantage เกมต่อเนื่องจังหวะ
อ่า
เออ
เอาชนะ1 2 3ไปได้อีก
เออไปได้
เนี่ยคือจุดหนึ่งที่พี่มองว่าเขาไปเขาปรับตัวไม่ยาก
อืม
อืม
นะแค่นิสัยเขาเป็นคนหนึ่งค่อยสื่อสาร
เขิน อืมอืม
ตรงนี้สำคัญถ้าไปแล้วปรับตัวพูดภาษาญี่ปุ่นได้เรียนรู้จาก
เออ
culture แล้วหา
เหมือนพี่เจอ่ะ
partner เล่นได้
อืม
ไปได้เร็ว
อืม
จะเหมือนคล้ายเช็คเนี่ยที่ค่อนข้างเขินตอนนี้มี YouTube ของตัวเองนะเช็ค
อ่า
นะดูมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องมีไลฟ์สไตล์ตัวเองแล้วจะ
อ่า
ใช่
ยอมรับง่ายเชื่อว่าสองคนนี้ยืนยาวๆได้
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวรอดู
ก็ ผมว่าข้อหนึ่งที่อาจจะดีคือเรื่องของการที่ผมว่ามันเป็นดีลที่คนไม่ได้กดดันตัวเขา
ใช่
อ่าใช่
เหมือนเขาไม่ได้แบกรับความกดดันเท่าเจไปฟอนตาเล่หรือ
แล้วคือ
ใช่
เท่าเช็คไปซัปโปโร
แล้วเขาโดนวิจารณ์จนมาถึงขั้นสุดแล้วสำหรับ
อืม
เออ
เอกนิษฐ์นะ
อืม
ใช่ป่ะเขาเคยดังสุดแล้วตอนนี้เขาก็โดนสุดเหมือนกัน
โดน ใช่ตอนทีมชาติเนี่ยโอ้โหกระยับ
เออ
ก็ไม่คือเหมือนมันไม่สามารถโดนวิจารณ์ไปมากกว่านี้ได้นะเวลานี้แล้ว
เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นกลับไปถ้าเกิดไปได้เล่นถ้าเกิดไปไม่ได้เล่นเนี่ยมันก็เท่าเดิม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แต่ถ้าไปได้เล่นเนี่ยชื่อเสียงก็กลับมาเรื่อยๆ
มันมาอีกมันมาได้อีกคือมันเป็นวัยที่มันเป็นกราฟของชีวิตอ่ะ
เออ ใช่
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกพุ่งได้อีก
อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะพี่จุน
ใช่พี่เชื่อว่าน้องทำได้พี่เชื่ออย่างนั้น
นะ
จะอยู่ต่อหรือกลับมายังไงก็เก่งขึ้น
เพราะว่า
อืม
เนาะ
ได้อะไรเยอะอ่ะ
อืม
ทัศนคติเขาดีเอกนิษฐ์อะเพราะว่าฟุตบอลล้วนๆ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ฟุตบอลล้วนๆเลย
อืมไอความเขินอาย
ใครเตะยิ่งเตะยิ่งวิ่งอ่ะ
เรายิ่งเตะยิ่งวิ่ง
ยิ่งเตะยิ่งวิ่งอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
แต่อย่างเดียวที่บอกว่าเขาเจอญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นจะชอบ
คนที่
คนที่ยิ้มแย้มก็คือชนาธิป
อ่าใช่สไตล์นั้น
อย่างพี่อุ้มอยู่ญี่ปุ่นก็พูดนะ
พูด
อ่า
อำนักเตะนะ
พูด แย่เขา
บุญจังบุญจัง
บุญจังอะไรเงี้ยมันต้องมีอย่างนี้บ้างแต่ก็เดี๋ยวรอดู6
แค่
ครับ
เดือนพร้อมออปชั่นซื้อขาดแล้วไปอุระวะเลสโอ้โหแม่ง
อืม ไซตามะนะ
เตะไซตามะแล้วแฟนบอลอุระวะนี่คือถ้ามันรักใครนะ
โอ้โห
คือถ้าไอ ผมเคยอยู่นะถ้าใครโดนเตะหน่อยนะ
โดนโหบด้วย
แล้วแฟนบอลคือเราจะดูแฟนบอลญี่ปุ่นจะยิ้มๆนะแต่ถ้าไปดูแฟนบอลอุระวะนะ
อืม
มัน
hardcore ใช่ไหม
อืมอืม
hardcore ชูนิ้วกลางด่าพ่อด่าแม่เลย
hardcore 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 น้อยนะน้อยเนาะน้อยน้อยน้อยทีมใช่ใช่ใช่
น้อยมากมีแค่ทีมเดียวพี่จูนอุระวะเลสเนี่ยแหละ
เขาเรียกว่าแมนยูเอเชีย
แมนยูเอเชีย
อ่าปีศาจแดงปีศาจแดง
หนักจริง
ครับ